สีลุงลุงราชันครับ
โลกหมุนเวียนเปลี่ยนวัน ไปตามเหตุการณ์สากล พ้นเรื่องของคน ล้นค่า เรื่องของปักษา ลาลับ เวลาข้างคืนนอนเป็นคนข้างเรมกับล้น ตลก ต้องจุกออกพูดไม่ออก ร้องเพลงตอกตอก ต่อตาย เนื้อคู่ ของฉัน นั้นมันชา ต้องบิน ไปหา อยากเห็น อยากรู้เช่น ยอดชู เดี๋ยวนี้ เขาอยู่ ที่ไหน เขาจะกอดนก หรือกอดมนุษย์ สิ่งไหน คือจุด ถูกใจ
ชมครับ จากนกยุง มีทั้งการร้องการรำบทประพันธ์ครับของคุณพ่อไพศาลเพียงศิลป์ กำกับการแสดงโดยพระเอกแห่งตลอดพระยอดอร่อยมอบกับพี่น้อง ชาววัดกบได้ชมกันครับ
นี่คือ นกยุงทองครับกำลังบินล่อนตามหาเนื้อคู่ นั่นคือราชบุตรบัญชา จากบทพันธ์ของปู่ไพศาลเพียรศิลป์ในท้องเรื่องสวรรค์บัญชา 21 คณะคว้ารางวัลชนะเลิศมาเพียงคณะเดียว จากในรายการ ในห้างใหญ่ขายกุฎิมจะประจวบจำปาทองแชมป์ช่องเจ็ดสีเมื่อปี 29 ใต้นามจากคณะไพศาลเพียรศิลป์คุณพ่อยอดรอยครับรับบทบาทเป็นราชบุตรบัญชานะครับเดี๋ยวชมครับ ขอบคุณทางด้านไร้สดนะครับ ปากแบะ VCD ครับให้เสียงและแสง ภาพคมชัด นะครับเป็นสื่อกลางของลิเกหลายๆคณะนะครับ ใครต้องการติดต่อทีมงานของพระเอกยอดอร่อยติดต่อที่ปากแบะได้เลยครับ สินไทยไม่สิ้นแล้วครับทูลกระหม่อมแก้วช่วยแล้วใจใส่ ชมการไล่ลำจากสีลุงรุ้งราชันครับ ไม่เห็นมี สิงสาราสัตว์เลยวะ มึงพากูเดินยังไงวะเนี่ย ไอ้โทน